ผลิตเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาที่ผ่านมานี่เองครับ อุ่นๆจากเตา ของแถมช่วงเปิดตัวได้หูฟัง Redmi Buds หก Play ไปด้วย แต่มีจำนวนจำกัดนะ และนี่คือ Redmi Pad 2 ครับ มาทัน หกจุดหก พอดีเลย ราคาไม่ถึง หกพัน แต่ขอบอกว่าสเปคคุ้มเงินมากๆ จุดเด่นของ Mi Pad 2 ตัวนี้มาอยู่ที่จอครับ จอแบบ crystal-clear ขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะ แต่ความละเอียดของจอมากกว่า ทู เค ก็คือ สองจุดห้า เค ในราคานี้หายากนะ แล้วดู body ครับ อื้อหือยังสวยเลย ด้านหลัง body นี่เป็นโลหะนะครับ ดีไซน์บางมากดูดิใหญ่
จอขนาดใหญ่
สิบเอ็ด นิ้วแต่น้ำหนักนี่คือเบามากเลยกล้องหน้ากล้องหลังรายละเอียดอยู่ที่
กล้อง
แปด ล้านนะ มาด้วย เอ ไอ Camera และเห็นมันลื่นๆแบบนี้เชื่อเปล่าว่าแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่หน้าจอ refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะ แล้วดูความใสของหน้าจอแตะทีนะก็ลื่นปื๊ดปื๊ดเลยอะดูดิ ของเด็ดตรงนี้ผมยังชอบ ระบบเสียงรองรับ Dolby Atmos มีลำโพงตัวนี้ สอง ตัว ตัวนี้อีก สอง ตัว รองรับ สี่ ทิศทางรอบทิศเลย ภาพสวยเสียงดีอีกด้วย โอ้โห สายดูหนังดูซีรีส์ไม่ต้องกังวลเรื่องแบต แบตใหญ่ เก้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวสูงสุด
ชาร์จ
สิบแปด วัตต์แล้วนี่ หัวชาร์จสายชาร์จมีมาให้ครบสายเล่นเกมไม่ต้องกังวลนะ มาพร้อม Android สิบห้า ชิปเซ็ต Helio จี หนึ่งร้อย Ultra เล่น พับจี ได้สบาย นี่ขนาดแรมหกนะ ใครคิดว่าความจุยังน้อยไปมีสล็อตใส่เมมเพิ่มครับ นี่ และแน่นอนชอบตัวไหนมีให้เลือก สอง สี และอย่างที่บอกไปราคาพิเศษเฉพาะช่วง หกจุดหก อย่าลืมของแถมจากร้าน Official โดยตรงเลยครับ รับประกัน หนึ่ง ปี